นึ่งปลา ใส่ผักกาดดอก โอ้ย ใส่ผักกะหล่ำดอก ใส่ผักกาด ใส่ผักกะหล่ำนี่ครับ นี่ เขือพวง นึ่งปลาบ้านๆ ครับ เอามาจากบ้านสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยครับพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นเอียบมาให้เรียบร้อยแล้วครับ นึ่งปลา แจ่วพุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ ตำเองพี่น้อง มาครับ มา มา บ่เว้าหลายใหญ่หาง ข้าวเหนียว โอ้ย ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ ข้าวเหนียวใหม่ๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย สิกินหยังก่อน เอา คำแรก ค่อยคว้าตุ้ย คว้าตุ้ยแจ่วก่อนเด้อ แจ่วก็แซ่บเพราะแจ่วพี่น้องเอ้ย เอ้า ผักกาดดอกนี่ ผักกะหล่ำดอกนี่ พี่สาวเอามาให้ครับ จากกระนวนขอนแก่นนะครับ นึ่งเรียบร้อยแล้ว เข้าท่าดี บ่อยากจ้ำดอกแจ่ว คุยเอา แต่ว่าก็เผ็ดจักหน่อย กินข้าวคำน้อยๆ ครับพี่น้อง มันจั่งบ่อิ่มไว นึ่งปลา นึ่งปลาข่อ มันเอียบมาให้แล้ว เข้าท่าดี นัว ผู้เฒ่าโบราณนี่เพิ่นสิเอียบปลานัวๆ เด้ครับ เพิ่นใส่เกลือหลาย ผงชูรสหลาย คุณยายไหม มะเขือพวง แซ่บพี่น้อง ข้าวก็นึ่งใหม่ๆ เลย หนึ่งท่าน เข้าท่าดีมากเลยพี่น้อง อ้อ รู้สึกดีมากเลย ได้กินนึ่งปลาอีสานนะ มันต้องเฮ็ดจั่งซี้ตัว มันต้องคุยแจ่วใส่เนี่ย เอาใส่พร้อมๆ กัน มันจั่งบ่ยำหมดปลาจากกัน แล้วก็ดอกงามๆ พี่น้อง ขอบคุณพี่สาวนะกระนวล เพิ่นเอามาให้ กรอบนุ่มดี ครับ ไม่กลางก็ออก ไม่ขาดไปเลยครับ แจ่ว แจ่วกะหอม ขั่วหัวข่าใส่พร้อม รสชาติดี ข้าวกินคำน้อยๆ เอา ไปกินคำใหญ่ ข้าวกินคำน้อยๆ กินกับหลายๆ เอาล่ะ ปลาไหม เนื้อปลาค่อบ้านๆ ครับ เพิ่นสาปลามา ยำฮอดกระดูกข่อยบัดนี้ แซ่บคือกระดูกพลอย คุยเอาแก้วอ่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง เท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ขออนุญาตกินเต็มที่ก่อนมื้อนี้ แซ่บมาก แซ่บ กลับบ้านมาข้อยสิบ่อ้วนครับ ปานนั้นก็สิพี่น้อง แซ่บหลายแนวกินก็ได้